ครับก็สวัสดี เอฟ ซี รถอีแตนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยครับ เอ่อกับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับรถที่ลูกค้าเขามัดจำไว้ ลูกค้าชอบสีแดงเป็นพิเศษครับ ก็เลยจัดให้แดงๆเลยตามคำขอ ลูกค้าบอกชอบสีแดงครับ ลูกค้าทางอำเภอประคำนะครับคันนี้ อ่า อันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงสตาร์ทมือ แล้วก็จะใส่สโล ใส่กระจกก็กรอบไฟหน้าครับ เพิ่งทำสีเสร็จครับ คันนี้จบไป เก้าหมื่น กว่าบาทเองนะครับ เพลาลอยด้วยคันนี้ ถือว่าไม่แพงนะ ผมว่า สำหรับใครที่หารถอีแตนอยู่ก็โทรสอบถามเข้ามาได้ครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม เก้า หก ห้า ครับ อีแตนมือสองสภาพสวยๆ ราคาถูกๆครับ เดี๋ยวจะสั่งทำสีใหม่เหมือนคันนี้ก็ได้ครับ ทำสีใหม่มันก็สวยเกือบเหมือนรถมือหนึ่งนั่นแหละครับ แต่มันเป็นมือสองครับ เก็บให้สวยๆเหมือนมือหนึ่งนั่นแหละครับ สีก็ คันนี้คัสซีใหญ่หน่อยนะครับ คัสซีหน้าห้านะ คันนี้คัสซีหน้าห้า เป็นเพลาลอยด้วย คันนี้ เพลาลอย L นะครับคันนี้ ร้อยสี่สิบสตาร์ทมือครับ เดี๋ยวมาชมด้านท้ายกัน คันนี้ใหญ่นะ ใหญ่ยาวสูง สเปคแบบสวยเลยคันนี้ แต่ลูกค้าชอบสีแดงเป็นพิเศษเราก็เลยจัดสีแดงให้เป็นพิเศษ กำลังจะใส่ไฟท้ายครับ กับใส่กระจกแล้วก็ ใส่กรอบไฟหน้าครับ เพลาลอย ไม้คล้องแน่นๆครับ พื้นสวยอยู่นะครับคันนี้ เป็นเบรกน้ำมันครับคันนี้ อีแตนถูกสนใจแตนมือสองสภาพเหมือนมือหนึ่ง ราคาถูกๆครับ ติดต่อเรามาได้ครับ อู่ช่างป๊อกบุรีรัมย์ครับ สั่งบิวเก็บสีชอบสีไหนก็สั่งสีได้เหมือนรถมือหนึ่งเลยครับ ชอบสีไหนเราก็ทำให้สีนั้นนั่นแหละครับ แล้วแต่ท่านชอบครับ นี่ยังไม่ได้ใส่กรอบไฟนะครับ นี่กรอบไฟมัน ถ้าใส่กรอบไฟก็ น่าจะโอเคกว่านี้ครับ ตอนนี้ไม่ได้ใส่กรอบไฟ สีก็ เงาเงาเลยครับ เงาจนสะท้อนแสงแล้วครับ ไอ้สะท้อนแล้วนี่ อ่าคันนี้คานหน้าคานโค้งนะครับคานแท้ครับ ก็เดี๋ยวลาเพียงเท่านี้ครับช่างเริ่มจะเคาะเหล็กเสียงดังแล้วนะครับ สงสัยรบกวนช่างลาช่างทำงานครับ เดี๋ยวลาเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ โปรดติดตามคลิปต่อไปครับอ๋อเดี๋ยวฝากอีกสักหน่อยครับ พอดีลูกค้าถามว่ามีแตนเข้าบ้างไหมนี่ครับ คันนี้เลย เครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ สตาร์ทมือเหมือนกัน ไม่มี slow เอาเดิมเปิดข้างสามทิศ แล้วก็คันม่วงครับหน้าบ้าน ก็มีรถไถเล็กคันหนึ่งครับแล้วก็มีรถกระบะดำมาคันหนึ่ง เดี๋ยวลาเพียงเท่านี้ดีกว่าครับ ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ครับ